สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับบอร์ด WiT32 V2 นะครับ ก็สำหรับแล็บนี้นะครับ เราก็ยังวนๆเวียนๆเขียนโปรแกรมกับเซนเซอร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่มากับตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว DHT11 นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่สามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นได้นะครับ ก็คือตัวสีฟ้าๆตัวนี้นั่นเองนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้สีฟ้านะครับ <coughs> ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถเขียนวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีบล็อกที่สามารถแปลงเป็นอุณหภูมิองศาเซลเซียสได้เลยนะครับ แล้วก็วัดความชื้นในอากาศนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะโอเค ลักษณะการแสดงผลก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูโค้ดกันเลยนะฮะโอเค ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เขียนขึ้นใหม่ก็ได้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นในเชิงของการอ่านค่า DHT sensor นะครับ ก็คืออ่านค่า DHT 11 นะครับ ซึ่งเราอยู่ที่บอร์ดนะครับ เราเซตค่าไว้ที่ pin 4 นะครับ pin 4ทีนี้มาดูกันนะครับ ความสามารถของมันก็คือ ถ้าเราอยากจะอ่านค่าแล้วมาแสดงที่หน้าจอนะครับ อันดับแรกเราก็เคลียร์หน้าจอก่อน แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คือตั้งค่าให้หน้าจอให้ตัวหนังสือมันแสดงที่หน้าจอนะครับ แล้วก็สั่งรวม input 2 ตัวก็คือตัวหน้าเป็น text นะครับ ตัวหลังเป็นค่าที่อ่านได้จาก object ของ DHT11 นะครับ object ตั้งชื่อไว้ว่า DHT sensor 1 นะครับนะฮะ read อุณหภูมิออกมานะครับซึ่ง read อุณหภูมิเซนเซอร์เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเซนเซอร์อยู่ที่ plugin นะ plugin DHT sensor library นะครับ ซึ่งมีเป็น plugin ที่เนี่ยฮะจากที่ไหนเอ่ย migrate from พี่คมเดชนะครับทำ plugin ให้นะครับลืมไปนะครับ ก็คือพูดถึงบอร์ดกันนะบอร์ดตัวนี้ก็เป็น KBIDE นะครับเป็นของบริษัท MakerAsia แล้วก็บล็อกจากทีมงานนะครับ ทีมงาน Home IT by เฮียเอะนะมาช่วยดูแลในส่วนนี้ช่วยนะครับ โอเค ถึงไหนละ เมื่อกี้เนาะ ดาวน์โหลด library ก็คืออยู่ที่ปลั๊กอินตัวนี้ครับ ชึบนะฮะ แล้วก็เลือกปลั๊กอินได้เลยนะ มีอะไรบ้าง มีก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ผม close เลย นะครับ โอเค ซึ่ง DHT1 เนี่ย มัน DHT นะฮะ มันอ่านอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสได้นะครับ แล้วก็อ่านความชื้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะทำการนะครับ อ่าน อุณหภูมิออกมาแล้วมาแสดงที่ช่วงบรรทัดแรกนะครับ ช่วงแกน x เป็น 0 y เป็น 0 ก็คือชิดขอบบนเลย นะชิดขอบบนของจอเลยนะ แล้วบรรทัดที่2นะครับ ก็จะเป็น humid นะฮะ แล้วก็อ่านจาก Object ของ DHT sensor นะครับ ได้ค่าเท่าไหร่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาคำว่าเปอร์เซ็นต์มาต่อหลังอีกนะครับ แล้วก็แกน x แกน x ก็เป็นจุดศูนย์นะครับ แกน y ก็เยื้องจากข้างบนลงมา 20 point นะครับ แล้วก็ ฟอนต์ตัวหนังสือ Arial MT นะครับ ขนาด 16 point นะฮะ โอเค แล้วก็ หลังจากที่ set up ค่า text แล้วก็สั่งให้มัน display นะครับ แล้วก็สั่งให้มัน delay อยู่ที่ 3,000 millisecond ก็คืออ่านค่าช่วงเนี้ยครับ แล้วให้หยุดมันอ่านค่านะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ ถ้าอ่านเร็วกว่านี้เนี่ยนะ มันจะ อ่านค่าไม่ทัน มันจะกลายเป็น มันจะบอกว่ามันไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เป็น NaN นะ NaN นะครับ ดังนั้นประมาณ 3 วินาทีเนี่ยก็จะพอดีนะครับ ประมาณนี้ มาดูกันครับโค้ดประมาณนี้ครับ นะฮะ โอเค มันก็เหมือนกับ black box นะครับ โค้ดส่วนนี้ เราเตรียมทรัพยากรมาให้แล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยสำหรับคนที่สนใจในเชิงลึกก็ค่อยไปต่อยอดนะครับ ลักษณะอย่างนี้มองเห็นภาพชัดเจนนะครับ เหมาะที่จะเกิดกระบวนการเรียนรู้แน่นอน อ่ะโอเค เดี๋ยว คือ Input มันก็ Output มันก็ประมาณนี้ครับผมอัปโหลดก็ได้นะ ตั้งค่าดูสิเหมือนเดิมนะ โอเค อัปโหลดก็ได้ นะครับ นี่ ready อันนี้เป็นโค้ดเก่านะครับ มัน ยังจำอยู่ใน memory อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ compile โค้ดอยู่ โอเค Uploading ครับ โอเค อัปโหลดเสร็จแล้ว ready ปั๊บ อันเนี้ยนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้ 33 องศาร้อนนะครับ ความชื้นประมาณ 62% นะครับ เราก็สามารถเอาค่าที่อ่านได้เหล่านี้นะครับ ไปตั้งโจทย์คำถามเป็น PBL นะครับ Problem Based Learning ให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะครับ ว่าถ้าเราอ่านค่าได้อย่างเงี้ยนะ แล้วเราจะทำอย่างอื่นได้ไหมกับความสามารถของบอร์ดตัวนี้ที่มันมี หรือว่าเราจะเอาเซ็นเซอร์ต่างๆมาต่อ แล้วก็เพิ่มเติมอุปกรณ์เข้าไปนะครับ เป็นการตั้งคำถามแล้วก็ให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ความสามารถยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันครับ สวัสดีครับ